สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมินิบอนไซอินดี้บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับวันนี้ ผมก็ได้ทำการชำแล้วเนาะแล้วทีนี้รากมันขึ้นนะครับ เลยรากก็แตกมานะครับเดี๋ยวไปละลายน้ำดูก่อนนะครับว่า ละลายน้ำดูก่อนนะคะว่าเขาจะ มีรากที่สวยงามแค่ไหนนะ ตามที่เห็นนะครับคือ <laughs> มินิบอนไซอินดี้บอนไซจิ๋วอินดี้ไม่เคยได้รากที่สวยงามเลยนะ <laughs> อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำให้มันออกมาสวยก็แล้วกันนะ ถึงแม้รากจะไม่ ได้รากรอบอะไรนะคะ นี่นะครับคือหลังจากที่ผมชำแล้วก็ได้รากเท่าที่เห็นนะ <laughs> ผมก็วันนี้จะใส่ปุ๋ย ใช้ปุ๋ยอนินทรีย์นะครับแล้วก็มีกระถางนะครับ กิ่งนี้ผมจะไม่เอาแล้วนะ กิ่งนี้จะไม่เอา ผมจะตัดตรงนี้ออกนะเพื่อให้เขาแตกเป็นพุ่มนะคะ ให้เขามีพุ่มให้เขาแตกเป็นพุ่มกิ่งนี้จะใช้หมดเลยนะ <laughs> ไม่มีอันไหนที่จะไม่เอานะฮะ ต้นจิ๋วๆ แล้วกิ่งนี้เดี๋ยวพอโตสักหน่อยแล้วค่อยย่อนะคะย่อลงก็ตัดกระชับลงนะ วันนี้มีกระถางจิ๋วให้เลือกนะครับมีกระถางจิ๋วอันนี้ ดูว่าเขาจะเหมาะกันไหม กระถางสวยๆแต่รากไม่สวยเลย <laughs> รากไม่สวยเลยดูได้ไหม กระถางสวยเกินไปนะ แล้วก็อันนี้ ยัดเส้นหมี่ <laughs> เส้นหมี่ลงไปนี่ได้นะนี่ได้นะเอาดีๆนี่ได้อันนี้ได้ เอาเลือกไว้ก่อน ไว้เป็นกระถางทรงกลม ประมาณนี้กระถางทรงกลมก็ได้นะ อันสุดท้ายก็จะเป็นกระถาง DIY นะครับ เอาไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้นะครับอันนี้ใช้อันนี้ ซื้อมาตั้งแต่8 ปีที่แล้วนะคะไม่เคยได้ใช้เลยนะ ไม่เคยได้ใช้เดี๋ยวผมไปเอาขออนุญาตไปเอาตะแกรงแป๊บหนึ่งนะ จะใช้ตะแกรงนะครับตะแกรง ใส่ลงไปแล้วก็ไม่ได้เอาอะไรล็อกไว้นะคะเพราะว่า มันเข้ากับพอดีแล้ว แล้วผมก็จะเอา ผมจะใส่ ตะแกรงนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรยึดนะครับ ไม่ได้มีที่ยึดอะไรนะ เสร็จแล้วก็ใส่เป็น หินภูเขาไฟเล็กเม็ดเล็กนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปนะคะอาจจะตัดรากนิดนึงนะ ผมจะทำการตัดรากออก แล้วก็ใส่รากลงไปก่อน อย่างนี้นะคะแบบนี้นะ ต้นนี้ ต้นแบบนี้จะต้องตรงนะครับถ้าเอียงไปไม่สวยต้องตรง เสร็จแล้วก็ใส่ ผสมให้เข้ากันตรงนี้นะละ เอาออก แล้วก็เทลงไป แล้วก็ใช้ อันนี้ผมใช้เป็น ไม้เสียบลูกชิ้นนะ กระทุ้งนะคะกระทุ้งให้ ตรงปลายก็ได้ แล้วก็กด ลงไปจิ้มลงไปแล้วก็กดอย่างนี้ อาจจะทำไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะต้องขออภัยด้วยนะ อาจจะไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะเพราะว่าเพิ่งเป็นมือใหม่สำหรับ ปุ๋ยอนินทรีย์นะครับ นี่ก็ได้คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะ ใส่ไป นี่ แล้วก็ใช้ปลายแหลม ปลายแหลมก็ได้ปลายทู่ก็ได้นะ กระทุ้งลงไปแล้วก็เขย่าเขย่ากระทุ้งลงไปแล้วก็เขย่าเขย่า กระทุ้งลงไปแล้วก็เขย่าเขย่า เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่แน่นเราก็เอา ถ้ามันยังไม่แน่นเราก็ทำแบบนี้นะครับก็ ยึดซะหน่อยยึดเขาแบบนี้นะ ยึดเขาแบบนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ ใส่ ดิน ใส่ดินอนินทรีย์ใหม่นะครับ เนี่ยทำแบบนี้ง่ายๆฮะ ทำง่ายๆ <laughs> นะครับ เพื่อยึดเขา จะไปใส่น้ำกันก่อนนะ ผมรีดใบออกหมดเลย <laughs> แล้วไม่ได้กดอัด โอ๊ยตาย มัวแต่เมาส์เพลินนะครับ ผมย่อใบ ย่อออกเยอะเลยนะครับ ย่อออกเยอะเลยนะ เหมือนมันก็กระชับกิ่งเยอะเยอะเลยนะครับ ผมกระชับกิ่งออกมาเยอะเลย แล้วก็ทำให้มันเล็กลงนะฮะ เอาขุยมะพร้าวโปะนะคะเพื่อ ให้ความชุ่มชื้นนะคะแก่รากที่มันโผล่ออกมานะคะโผล่ออกมา ตามจริงจะใช้สแฟกนัมมอสนะคะแต่ว่าเรามีขุยมะพร้าวเราก็ใช้ขุยมะพร้าวไปได้ สิ่งที่เราควรรีดใบเพราะอะไรนะเราสางรากไปเยอะนะคะเราสางรากไปเยอะเราควรที่จะ รีดใบ นะรีดใบออก แล้วพอให้เขารากให้เขาแตกใบออกมาใหม่นะคะเราก็ รากฝอยนะก็จะเริ่ม แบบเริ่มแตกรากฝอยนะคะก็จะรู้เลยนะคะ เราจะรู้เลยว่าราก เริ่มแตกรากฝอยแล้วค่ะเรา รู้จักใบที่ ผลิออกมาใหม่นะคะ ตอนนี้ยังไม่เห็นเป็นทรงนะคะเดี๋ยวรอให้เขาโตกว่านี้นะคะให้เขาแบบแตกยอดนะ ให้เขาแตกยอดเราจะเริ่มเห็นเป็นทรงนะ
อย่าลืมกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ แล้วก็ YouTube มีปุ่ม Super Thanks นะครับ ถ้าอยาก donate หรือว่าสนับสนุนเป็นเงินให้กับเราได้ก็ไปที่ปุ่ม Super Thanks หรือว่าไปที่ปุ่มสติกเกอร์นะคะ เพื่อส่งสติกเกอร์หรือส่งเป็นเงินให้กับเราได้นะครับ